สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับปุ่นใน Freeskye ค่ะ วันนี้ปุ่นจะมาแชร์ 5 เรื่องที่เราควรรู้ก่อนพาลูกขึ้นเครื่องบินค่ะ คลิปนี้จะมาจากประสบการณ์ตรงของปุ่นนะคะ ที่มักจะมีเหตุการณ์ทำให้ต้องบินเดี่ยวกับลูกไฟลท์ยาวๆ 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงทุกปีเลยค่ะ ตั้งแต่ลูก 3 เดือน 1 ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบ มาราธอนกันมา 2 แม่ลูกค่ะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการเลือกที่นั่งในกรณีที่เราต้องบินกับลูก 2 คนค่ะ เราจะเลือกที่นั่งริมหน้าต่างดีไหม
ในกรณีที่เป็นไฟลท์สั้นๆ แบบชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดบินแบบ long haul flight ยาวๆ อย่างที่ปุ่นบินปกติแบบอย่างน้อย 8 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย แนะนำว่าที่นั่งริมทางเดินสะดวกที่สุดทุกคน ไม่ต้องหวังว่าวิวก้อนเมฆท้องฟ้าสวยๆ จะดึงความสนใจลูกเรานะคะ มันช่วยได้แค่แป๊บเดียวค่ะทุกคน ไฟลท์ยาวๆเนี่ยอยู่ริมทางเดินสะดวกที่สุด เราสามารถพาลูกลุกไปเดินเล่น ไปเข้าห้องน้ำไปทำอะไร ลุกหยิบของเก็บของบนหัวเราเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ คือมันสะดวกกว่ากันเยอะ
เรื่องต่อมาก็คือสิ่งที่เราควรเตรียมขึ้นเครื่องบินค่ะ
นอกเหนือจากของที่เราต้องเตรียมให้ลูกเราอยู่แล้ว เช่นพวกนมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีของพวกนี้นะคะ ที่เราควรจะต้องเตรียมขึ้นไปบนเครื่องบินด้วย ก็จะมีกระดาษเปียกนะคะ ที่เราได้ใช้แน่ๆ ควรที่จะเอาขึ้นเครื่องไปด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครที่หาเป็นซองกระดาษเปียกแบบมีที่ห้อยแบบนี้ได้นะ ยิ่งสะดวกเลยค่ะ สามารถไปห้อยหน้าที่นั่งเราได้เลย หรือว่าห้อยไว้ที่กระเป๋าข้างนอกได้เลยนะคะ เวลาที่เราจะต้องหยิบใช้เราจะได้ไม่ต้องเปิดกระเป๋าหยิบ เราก็ควรที่จะเอาแพมเพิร์สไปเผื่อนะคะ อย่าเอาไปแค่จำนวนที่เราคิดว่าลูกเราจะใช้ต้องหยิบไปเพิ่มนะคะ เพราะเผื่อลูกท้องเสียบนเครื่องบิน หรือว่าฉี่หรืออึเล็ดลอดออกมา เราก็จะได้มีแพมเพิร์สสำรองค่ะ ต่อมาก็คือเสื้อผ้าสำรองให้ลูกค่ะ แล้วก็อย่าลืมเสื้อผ้าสำรองให้ตัวเองนะคะ เผื่อลูกอ้วกใส่เราเนี่ย ก็จะได้มีเสื้อผ้าเปลี่ยนให้ตัวเองค่ะ เราควรที่จะเอาปรอทวัดไข้ขึ้นไปด้วยนะคะ เพื่อความเสถียรเนี่ย เราก็ควรที่จะเอาขึ้นไปอย่างน้อย 2 อันค่ะ แล้วก็ควรที่จะเอายาขึ้นไปด้วย ยาที่ควรเอาขึ้นไปอย่างน้อย 2 อย่างนะ ก็คือยาลดไข้และก็ยาแก้แพ้ค่ะ เผื่อลูกมีไข้บนเครื่องบิน หรือว่าอยู่ๆเกิดแพ้อะไรขึ้นมา ยาของเด็กที่เป็นของเหลวแบบนี้เราเอาขึ้นเครื่องได้นะคะ แค่เราต้องแพ็คดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ควรที่จะเอาถุงพลาสติกไปเผื่อห้อยไว้ใส่ขยะ แล้วก็เอาถุงที่กันน้ำได้ไปเผื่อใส่เสื้อผ้าเปียกของเราแล้วก็ลูกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรื่องต่อมานะคะก็คือการให้ลูกเรากินตอนเครื่องบินขึ้นแล้วก็ลงค่ะ
หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เด็กร้องไห้อาละวาดตลอดไฟนะคะ ก็มาจากการที่หูอื้อค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะป้อนนมลูกตอนที่เครื่องกำลัง take off ค่ะ มันจะมีจังหวะที่เครื่องบินน่ะแค่กำลังแล่นอยู่บนรันเวย์ช้าๆ จังหวะนั้นยังไม่ต้องรีบป้อนนะคะ เพราะว่าเด็กบางคนกินเร็ว เครื่องยังไม่ทันจะขึ้นเลย กินหมดก่อน ทำยังไงดี รอให้เครื่องกำลังจะขึ้นจริงๆแล้วค่อยป้อนค่ะ
เราจะเลือกไฟลต์บินตอนช่วงเวลาไหนดี
จากประสบการณ์อะถ้าเกิดลูกเราอยู่ในวัยแบเบาะคิดว่าควรบินกลางวันค่ะทุกคน ตอนแรกอะเราอาจจะคิดว่าเอ้ยบินกลางคืนดีกว่า ลูกเราจะได้นอนทั้งไฟลท์แต่ในความเป็นจริงแล้วอะสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกับที่บ้าน ความกดอากาศบนเครื่องบินด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันทำให้เด็กไม่นอนค่ะ ลองคิดภาพนะคะว่าคนอื่นเขานอนกันทั้งไฟลท์นะ แล้วลูกเราอะร้องไห้ขึ้นมากลางไฟลท์ค่ะ แล้วการที่ลูกไม่ได้นอนเนี่ยแม่ก็ไม่ได้นอนนะคะ เพราะฉะนั้นไฟลท์กลางคืนเนี่ยมันจะเหนื่อยมากทุกคน ถ้าลูกเราอยู่ในวัยแบบเบาะบินกลางวันดีกว่าค่ะ อาจจะเหนื่อยที่ลูกตื่นเล่นแต่ว่ารู้สึกว่าดีกว่าทุกคน ถ้าเกิดลูกเราอายุแบบขวบกว่า2ขวบแล้วอะวัยเนี้ยคิดว่าบินกลางคืนดีกว่าค่ะ เพราะว่าช่วงกลางคืนเขาได้นอน แล้วเราก็ได้พักด้วยค่ะพอลูกเราอายุ3ขวบค่ะเริ่มยืดเริ่มยาวขึ้นมาแล้วเนี่ยคราวนี้ก็แนะนำให้บินไฟลท์กลางวันค่ะวัยเนี้ยเขาจะอยู่ในวัยที่เริ่มดูการ์ตูนเริ่มแบบดูอะไรพวกนี้ได้นานขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราเปิดจออะไรบนเครื่องบินให้เขาอะเปิดหนังเปิดการ์ตูนอะไรพวกนี้เขาก็นั่ง enjoy ตัวเองค่ะ ปัญหาที่เจอตอนที่ลูกวัยนี้ขึ้นเครื่องบินแล้วนอนนะก็คือเขาอาจจะเริ่มนอนตักเราแล้วก็นอนตะแคงแบบขาหดใช่ไหมคะพอเขาหลับสนิทอะขาเขาจะคอยยืดไปทับขาคนอื่นทุกคน ก็เลยคิดว่าวัยนี้เนี่ยควรที่จะบินกลางวันค่ะ
ลูกกำลังฝึกเลิกแพมเพิร์สอยู่ เราควรจะใส่แพมเพิร์สให้ลูกขึ้นเครื่องบินไหม
ในช่วงที่ลูกเรากำลังฝึกเข้าห้องน้ำฝึกเลิกแพมเพิร์สเนี่ยเราอาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราควรจะใส่แพมเพิร์สให้ลูกบนเครื่องบินไหมลูกกำลังอยู่ในช่วงเริ่มฝึกยังไม่ได้เก่งมากนะคะแนะนำว่าให้ใส่ทุกคนใครที่คิดว่าเอ้ยลูกไม่ได้ใส่มาสักพักนึงแล้วกลัวว่ากลับมาใส่เดี๋ยวกลายเป็นลูกเราจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ไหมตามประสบการณ์แล้วเนี่ยไม่มีผลกระทบอะไรนะคะลูกเราอาจจะอยากเข้าห้องน้ำจังหวะที่เราไม่ได้คาดคิดอะทุกคนเราอาจจะแบบพาไปเข้าห้องน้ำไม่ทันหรือว่าพาไปทันแต่ว่ามีแถวยาวแล้วเราก็เกรงใจไม่กล้าขอคนอื่นเขาอะไรแบบนี้คือมันมีกรณีหลายอย่างมากมีครั้งหนึ่งคือกำลังเข้าแถวอยู่นะคะอีกแค่คนหนึ่งแล้วก็จะถึงตาเราแล้วอะได้เข้าห้องน้ำแล้วนะ ลูกเราอยู่ๆก็วิ่งไปตามทางเดินบนเครื่องบินค่ะทุกคนหายแวบไปเลยเราต้องรีบเดินตามนะกลับมาอีกทีแถวยาวควับกลับมาเหมือนเดิม เป็นอะไรที่วุ่นวายมาก เพราะฉะนั้นใส่แพมเพิร์สให้ลูกไว้ค่ะ เราอาจจะเลือกเป็นแพมเพิร์สแบบกางเกงที่แบบดึงขึ้นดึงลงง่ายๆ แล้วก็พาลูกไปเข้าห้องน้ำตามปกติ แต่อย่างน้อยก็มีแพมเพิร์สไว้อุ่นใจค่ะว่าถ้าลูกเราอั้นไม่อยู่จริงๆ มันก็ยังอยู่ในแพมเพิร์สค่ะ
และนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ จากประสบการณ์เดินทางโดยเครื่องบินบินเดี่ยวกับลูก 2 คนที่ปุ่นอยากจะมาแชร์วันนี้ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ